ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณยาย อันนี้ไทนี่จากบ้าน Dollhouse ค่ะ คุณยายสะดวกคุยไหมคะ
อันนี้ขายประกันหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ เปล่าค่ะ ไทจะมาแนะนำตัวเองให้รู้จักเฉยๆค่ะ หนูชื่อ Tiny Pheadra นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
โอ้ หลานเคยเล่าให้ฟังอยู่นะว่าเห็นหนูในทวิตเตอร์น่ะ
ไทเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษที่ตอนนี้กลายมาเป็นนักตบยุงมืออาชีพค่ะ แล้วตอนเนี้ยมาอาศัยอยู่บ้านพี่บัตเตอร์ ปัจจุบันสนใจเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ อนิเมะ เกมค่ะ
เออ ดีดีดีช่วยกันทำมาหากินเนาะ
อะ อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ถ้างั้น ทุกคนอย่าลืมมาดูไลฟ์เดบิวต์ของไทยด้วยนะ
น้องลืมบอกเรื่องสำคัญ ไทนี่เดบิวต์วันที่ 11 เวลา 19:30 น.อย่าลืมมาดูน้องกันด้วยนะครับ